เป็นที่แน่ชัดแล้วว่าผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครคนต่อไปในประวัติศาสตร์ของการเมืองไทย มีนามว่าคุณชัชชาติสิทธิพันธุ์ ผู้สมัครอิสระเบอร์ 8 นับเป็นผู้ว่ากทมคนที่ 17 ครองใจชาวกรุงเทพคว้าคะแนนถล่มทลายจากปลายปากกาประชาชน วันนี้จึงขอพาย้อนประวัติชีวิต 2 เส้นทางชีวิตก่อนที่จะมาถึงวันนี้ บนไทม์ไลน์ที่น่าสนใจกันค่ะ คุณชัชชาติสิทธิพันธุ์มีชื่อเล่นว่าทริป อายุ 56 ปี เกิดเมื่อวันที่ 24 พฤษภาคม 2509 เป็นลูกคนสุดท้องของพลตำรวจเอกเสน่ห์สิทธิพันธุ์ อดีตผู้บัญชาการตำรวจนครบาล กับนางจิตจรุงสิทธิพันธุ์ มีฝาแฝดชื่อ นายฉันชายสิทธิพันธุ์ ปัจจุบันเป็นคณบดีคณะแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย มีชื่อเล่นว่าทัว และมีพี่สาวหนึ่งคนชื่อ ดร.ปรีชยาสิทธิพันธ์ อาจารย์ประจำภาควิชาสถาปัตยกรรม คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย คุณชัชชาติสมรสกับปิยดาอัศวฤทธิภูมิ พนักงานสายการบินไทย มีบุตรชายด้วยกันหนึ่งคนคือ นายแสนปิติสิทธิพันธ์ เป็นผู้พิการทางการได้ยินตั้งแต่กำเนิด โดยได้รับการผ่าตัดประสาทหูเทียมเมื่อปี 2545 คุณชัชชาติคว้าทุนอนันทมหิดล เคยอยากเป็นหมอ ถ่อมตัว ไม่ฉลาดอาศัยความขยัน ด้านการศึกษาคุณชัชชาติสำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนสาธิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา ต่อมาสำเร็จการศึกษาต่อระดับปริญญาตรี วิศวกรรมโยธา เกียรตินิยมอันดับ1เหรียญทอง จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ก่อนได้รับพระราชทาน มูลนิธิอนันทมหิดล ปริญญาโทวิศวกรรมโยธา โครงสร้าง สถาบันเทคโนโลยีแมสซาชูเซตส์ ประเทศสหรัฐอเมริกา ปริญญาโทบริหารธุรกิจ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และปริญญาเอก วิศวกรรมโยธาโครงสร้าง มหาวิทยาลัยอิลลินอยส์ เออร์แบนาแชมเปญ ประเทศสหรัฐอเมริกา ด้วยทุนมูลนิธิอนันทมหิดลประจำปี 2529 ย้อนกลับไปเมื่อปี 2555 คุณชัชชาติเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่า เมื่อจะเข้าเรียนต่อมหาวิทยาลัย ได้มีคำสั่งจากคุณพ่อเลยว่าไม่ให้เรียนเหมือนกัน โดยพี่สาวคนโตเรียนด้านสถาปัตย์ พี่ชายฝาแฝดนั้นเป็นหมอ ส่วนตัวเขานั้นเลือกจะเป็นวิศวกร ตอนแรกก็เห่ออยากเป็นหมอเหมือนกัน แต่พอโตขึ้นหน่อยก็ไม่ชอบเลือด ไม่ชอบวิชาชีววิทยา เลยเอาวิศวะ แต่จำได้เลยตอนนั้นที่ได้รับทุนพระราชทานอนันทมหิดล และในหลวงท่านโปรดเกล้าให้เข้าเฝ้า ช่วงนั้นดร.พนิษฐ์สอนชำนาญเวชท่านเรียนจบกลับมาพอดี ท่านก็ให้ความเมตตากับเรามาก และในหลวงก็ตรัสว่าไปเรียนก็อย่าไปเครียดมาก พักผ่อนให้มากๆ และไม่ได้บังคับให้ต้องกลับมารับราชการ เพราะอยู่ที่ไหนก็ทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติได้เหมือนกัน คุณชัชชาติกล่าวอย่างภาคภูมิใจ หลังจากเป็นด็อกเตอร์ทางด้านวิศวกรรมศาสตร์ คุณชัชชาติได้ทำงานเพื่อหาประสบการณ์ด้านวิศวกรรมศาสตร์ที่เมืองชิคาโก ประเทศสหรัฐอเมริกาอยู่ประมาณ 2 ปี และเมื่อเห็นตำแหน่งอาจารย์คณะวิศวกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยว่างอยู่ จึงคิดจะกลับมาที่บ้าน ต่อมาก็มีตำแหน่งวิชาการเป็นรองศาสตราจารย์ในที่สุด